แล้วทันจิโร่ก็ต้องไปทำการทอดไข่ออมเล็ตนะคะแบบนี้นะคะโอ้โห เปลี่ยนอาชีพจากนักล่าอสูรนะคะมาทำการขายอาหารนะคะ สวัสดีทุกท่านนะอ่าวันนี้นะคะไม่ต้องพูดอะไรมากนะเพราะว่าหน้าปกก็บอกอยู่แล้วแล้วก็ชื่อคลิปก็บอกอยู่แล้วนะว่าเราจะมาแต่งเป็นใครนั่นคือทันจิโร่นั่นเองแต่ว่าในครั้งนี้จะมาแต่งแบบว่าสามารถแต่งตัวเป็นทันจิโร่แล้วก็เล่นในทุก map นะคะในเกม Roblox อ่ะมาดูกันนะว่าวันนี้เราจะเสียตังค์กับการแต่งตัวเป็นทันจิโร่ไปกี่ Robux นะคะไอเทมชิ้นแรกที่เราจะซื้อนั่นคือทรงผมของทันจิโร่นะคะซึ่งพี่นิวหามาทั้งเว็บแล้วก็น่าจะมีทรงนี้แหละที่ดูคล้ายนั่นเองนะทุกคนอ่ะเรามาทำการซื้อทรงผมของทันจิโร่กันเลยดีกว่านะคะจัดไปเลยนะคะประมาณแปดสิบ Robux นะทุกคนนะเพื่อนน้องๆ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามาเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากให้แต่งตัวเป็นทันจิโร่นั่นเองต่อไปเป็น Master of Water นะคะทำไมต้องมีไอเทมชิ้นนี้เพราะว่าทันจิโร่ของเรานะคะมีกระบวนท่าปานวารีนะคะสายน้ำนะทุกคนเราก็เลยต้องใส่เข้าไปเพื่อความสมจริงนั่นเองนะประมาณหนึ่งร้อย Robux นะเพื่อทุกคนเลยนะจัดไปเลยนะหนึ่งร้อย Robux ต่อไปนะคะเราจะมาซื้อดาบทันจิโร่กันนะจะบอกว่าทันจิโร่เนี่ยเขามีดาบสีดำแดงนะคะตรงด้ามจับแต่ว่าในเว็บ Roblox ไม่มีนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาซื้อนี่เลยนะคะ Dark Katana นะคะหรือว่าดาบสีดำไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันไม่มีแบบเป็นสีของทันจิโร่นะห้าสิบ Robux นะทุกคนจัดไปเอาล่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าอวตาร editor กันนะคะคนอ่ะงงว่าทำไมพี่นิวไม่ซื้อเสื้อทันจิโร่เพราะว่าพี่นิวมีเสื้อทันจิโร่อยู่แล้วเอาล่ะเดี๋ยวเรามาทำการใส่ชุดของทันจิโร่เข้าไปกันเลยนะคะกางเกงอยู่ไหนเดี๋ยวนะกางเกงทันจิโร่หายไปไหนทุกคนเราต้องไปตามหากางเกงทันจิโร่นะเอานี่ไงเจอแล้วนะคะใส่กางเกงทันจิโร่เข้าไปหลังจากนั้นนะคะเราก็ต้องไปเปลี่ยนรูปร่างต้องมาทำการเปลี่ยนรูปร่างก่อนนะทุกคนเพราะว่าทันจิโร่เป็นผู้ชายใช่ไหมเปลี่ยนช่วงหัวก่อนละกันนะช่วงหัวเอาเป็นหัวแบบนี้นะคะทรงผู้ชายเป็นหัวทรงผู้ชายอ่ะต่อไปนะก็จะเป็นเอ่อช่วงตัวนะช่วงตัวก็จะต้องเป็นรูปร่างแบบผู้ชายนะคะก็คือรูปร่างนี้โอเคเราจะมาทำการเปลี่ยนรูปร่างกันนะคะเปลี่ยนเป็นแบบว่าเอ่อรูปร่างผู้ชายไม่ว่าจะเป็นแขนขาหรือว่าช่วงตัวนะคะเราต้องเปลี่ยนให้เป็นผู้ชายหมดเลยนะคะโอ้โหรู้สึกว่าการแต่งเป็นตัวละครผู้ชายนี่คือเปลี่ยนเยอะมากนะโอเคอ่ะตอนนี้นะพี่นิวได้เปลี่ยนรูปร่างเป็นผู้ชายแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็มาทำการใส่ทรงผมกันนะคะใส่ทรงผมแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ Master of Water นะปานวารีนะคะน้ำเข้าไปดีกว่าปานวารีใส่น้ำแล้วก็ใส่ดาบเข้าไปนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันแต่ว่ามันก็ยังไม่โชว์เอ้าโชว์แล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่นิวเปลี่ยนหัวแล้วนะคะโอ้ยต้องเป็นหัวผู้หญิงเหรอถึงจะได้อ่ะทุกคนยังไม่จบนะคะเดี๋ยวเรามาซื้อนี่ต่อนะคะ Boy Size Swift Back to Race นะคะซึ่งผมทรงนี้จะเห็นว่ามีความคล้ายทันจิโร่นิดนึงนะคะแต่ว่าเราจะเอาเข้าไปประกอบด้วยกับผมทรงนั้นอาจจะงงนะที่พี่นิวพูดเดี๋ยวมาทำให้ดูกันนะคะอันนี้เก้าสิบ Robux นะทุกคนนะเก้าสิบ Robux นะคะเดี๋ยวพี่นิวนะจะเอาผมสองทรงนี้มาซ้อนกันนะคะโดยการที่พี่นิวนะคะมาที่นี่มาที่ทรงผมที่เราซื้อไว้แล้วเราก็มา copy code ตรงนี้นะ นี่ copy ไปเลยนะทุกคนนะแล้วเราก็ไปที่ Advanced นะคะแล้วเราก็ทำการวาง ไอ ดี code ผมเข้าไปแบบนี้นะคะแล้วก็ save นะคะแล้วก็ save ไปเลยนะคะแล้วทุกคนมาดูกันว่าทรงผมมันจะเกิดการซ้อนกันขึ้นมานี่เลยเห็นไหมทุกคนว่าทรงผมมันซ้อนกันขึ้นมานะคะว้าวจะสังเกตว่าทรงผมด้านหลังก็มีความเท่อีกทรงหนึ่งส่วนด้านหน้าก็จะเป็นตั้งๆอีกทรงหนึ่งนะอ้าวตอนนี้นะพี่นิวก็ใส่ดาบใส่เสื้อใส่ทรงผมใส่ปานวารีใส่น้ำเข้าไปแล้วนะให้กับทันจิโร่ต่อไปนะคะเรามาเปลี่ยนหน้าตาดีกว่าซึ่งหน้าตาพี่นิวนะคะก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากมายหรอกและเราก็ไม่มีหน้าตาที่เหมือนของทันจิโร่ด้วยนะเพราะฉะนั้นเราก็ใส่เป็นหน้าตาธรรมดาเข้าไปนะคะนี่แหละทุกคนพี่นิวใส่เป็นหน้าตาธรรมดาเข้าไปเลยเห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะตอนนี้พี่นิวก็แต่งตัวเป็นทันจิโร่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาพร้อมกับปานวารีสายน้ำนะคะเท่มากเท่มากทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทันจิโร่เข้าไปเล่นใน map ต่างๆในเกม Roblox กันดีกว่าค่ะเอาล่ะทุกคนตอนนี้พี่นิวก็มาอยู่ใน map ทำอาหารท่ามกลางสายฝนนะคะซึ่งเป็น map ที่กำเนิดใหม่ในเกม Roblox เลยเดี๋ยวเรานะลองพาทันจิโร่เข้าไปเล่นเกมทำอาหารกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงไปเล่นกันเลยค่ะว้าวแค่เข้ามาหน้า map ก็สวยแล้วนะคะกด play เข้าไปเลยนะคะต่อไปมันก็จะให้เราทำการเลือกนะว่าเราจะไปตั้งร้านตรงไหน รู้สึกว่าที่ว่างเพียบเลยนะคะจัดไปอ่ะทันจิโร่โอ้โหสุดยอด เนี่ยมาตั้งร้านตรงนี้เลยเนี่ยอุ๊ยอะไรอะรู้สึกว่ามาถึงก็มีลูกค้านะคะมาเลยอุ๊ยอะไร อ๋อนี่ไงวัดเดด ฮะอ๋อนี่ไงวัตถุดิบตกลงมาจากฟ้าอ๋อ อุ๊ยจะบอกว่าเออเนี่ยในแบบนี้นะมีกล่องไม้ไผ่อยู่ด้านหลังเหมือนหิ้วเนสโกะอยู่เลยนะคะ <laughs> มีความคล้ายนะมีความคล้ายและอย่างคือพอทันจิโร่ของเรามาอยู่ใน map นะคะทันจิโร่คือดูดีมากอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเอาวัตถุดิบที่อยู่ตรงนู้นกันนะคะมันจะมีลูกศรชี้ให้เราเดินมาตรงนี้ อ่าเก็บเลยนะคะฟึบแบบนี้ โอเคแล้วก็ทันจิโร่ก็ได้เก็บวัตถุดิบเข้าไปในกระเป๋าสองชิ้นด้วยกันแล้วก็นี่เลยค่ะ เอาวัตถุดิบนะมาใส่อะไรเนี่ยเตาอบอ๋อวัตถุดิบเมื่อกี้คือแป้งนะคะแล้วเราก็เอาแป้งเนี่ยมาทำการอบนะคะก็เลยกลายเป็นขนมปังแล้วเราก็นำขนมปังนะมาขายให้กับจะเหมือนกระต่ายก็ไม่เชิงมันคืออะไรก็ไม่รู้เป็น monster นะคะตอนนี้นะพี่นิวได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ยได้เงินมาแปดบาทนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราต้องการ up level เป็นเลเวลสองต้องจ่ายยี่สิบห้าบาทโอเคต่อไปนะรู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันอยากกินขนมปังนะคะเราก็ต้องไปหาวัตถุดิบมานะทุกคนนี่ไงวัตถุดิบอยู่บนนู้นนะคะโอ้จะบอกว่าเป็นการทำอาหารท่ามกลางสายฝนจริงๆนะคะ กระโดดขึ้นมายังไงฮึบอ่าโอเคนี่ไงนี่คือแป้งนะคะเราได้แป้งกับเนยมานี่ก็คือแป้งกันทุกคนฟึบอ่ะโอเคตอนนี้รู้สึกว่าลูกค้าเรายังรออยู่นะลูกค้าเรายังรออยู่มาทำการอบดีกว่าอบขนมปังนะเย้รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งทันจิโร่ได้มาแล้วนะคะ ว้าวแล้วเราก็ขนมปังไปขายให้กับเจ้า monster ตัวนี้นี่ค่ะเย้รู้สึกว่ามีลูกค้ามาเพียบเลยนะคะลูกค้า <laughs> ลูกค้าเราเยอะเหลือเกินนะคะตอนนี้วัตถุดิบเรามีอะไรบ้างอะแป๊บนึงนะ มีเนยกับนมนะคะเดี๋ยวนะเนยมันทำอะไรได้อะเนยเอามาทอดไข่ปะหรือยังไงเราต้องหาวัตถุดิบที่เป็นไข่อย่างเงี้ยเหรอโอเค เดี๋ยวให้ทันจิโร่นะคะไปหาวัตถุดิบมาก่อนทันจิโร่เห็นว่ามันมีแป้งอยู่ตรงนู้นนะคะไปอึ๊บเนี่ยเจอแป้งเยอะเลยเก็บไปอันนี้คืออะไรนี่คือนมนะคะอุ้ยจะบอกว่าเราสามารถทำภารกิจสำเร็จนะมันก็เลยเอาเฮ้ยอะไรเนี่ยต่อไปคุณสามารถทำออมเล็ตได้แล้วว้าวทำอะไรนะทำไข่อะไข่ออมเล็ตได้แล้วนะคะนอกจากขนมปังอ่ะตอนนี้ลูกค้าเรายืนรออุ้ยอะไรได้กล่องอะไรมา อุ้ยโอ้โหกล่องวัตถุดิบว้ายได้กล่องวัตถุดิบมานะคะ อะไรนี่คืออะไร วันแดดก้อนๆนี่คือเอ้ยได้ไข่มาอุ้ยได้ไข่มาทุกคนนี่ไงเราสามารถทำ ออมเล็ตได้แล้วนะคะสุดยอดเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครอยากกินออมเล็ตปะเนี่ย มีแต่ลูกค้าอยากกินอะไรนะ กินขนมปังอ๋อนี่ไงมาแล้วอุ้ยลูกค้าเปลี่ยนไปอยากกินออมเล็ตแล้วนะคะแล้วเราก็ได้เงินมารัวๆเลยนะคะ สุดยอดสุดยอดนะ แล้วไงต่ออ่ะเอาตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะรู้สึกว่าทันจิโร่ของเราจะ enjoy กับการทำอาหารมากเลยเฮ้ยได้กล่องมาอีกแล้วได้กล่องมาอีกแล้วยังไง เอาไว้เปิดขึ้นมาโอ้โห วัตถุดิบอะไรเนี่ยเพียบเลยบลูเบอรี่โอ้โหได้บลูเบอรี่มาด้วยนะคะเฮ้ย up level ได้แล้วทุกคนอ่ะ up level กันดีกว่านะคะ เย้นี่ค่ะร้านค้าเราก็จะสวยขึ้นปะตอนนี้นะคะร้านค้าของทันจิโร่กลายเป็นเลเวลสามแล้วนะคะตกแต่งร้านค้าได้ด้วยเดี๋ยวขอตกแต่งก่อนนะคะขอเอาเป็นสีอะไรดีสีเขียวไหมเพราะว่าทันจิโร่เป็นสีเขียวนะคะโหอยากได้สีพิเศษอะทำยังไงอ๋อต้องซื้อหนึ่งร้อย Robux นะถ้าเกิดใครอยากได้สีพิเศษ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนเคาน์เตอร์เอาเป็นสีเขียวให้หมดเลยนะคะเมนูเป็นสีดำแล้วกันนะคะทุกอย่างต้องเป็นสีเขียวนะร้านค้าของทันจิโร่เราแต่งร้านเสร็จแล้วนะร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะตอนนี้ทันจิโร่ไม่มีวัตถุดิบเป็นไข่นะคะเพราะฉะนั้นทันจิโร่ต้องกระโดดขึ้นไปเอาไข่แบบนี้อะเก็บไข่ได้มาสองฟองแล้วทันจิโร่ก็ต้องไปทำการทอดไข่ออมเล็ตนะคะแบบนี้นะคะโอ้โห เปลี่ยนอาชีพจากนักล่าอสูรนะคะมาทำการขายอาหารนะคะมาเปิดร้านขายอาหารเนี่ยลูกค้าเราก็ดีใจนะคะแล้วเราก็จะได้เลเวลมาได้อัปเกรดอะไรแบบนี้แล้วก็ได้เงินมานะคะ สุดยอดเนี่ยต่อไปเราสามารถทำอะไรได้แล้วลูกค้าคนต่อไปอยากกินออมเล็ตนะคะเราก็จัดให้นะทุกคนนะลูกค้าคนต่อไปเนี่ยทันจิโร่มีคนเดียวด้วย <laughs> ทันจิโร่มีร่างเดียวด้วยนะคะไม่สามารถแย่งร่างได้เพราะว่าลูกค้ามาเยอะเหลือเกินเนี่ยลูกค้าคนนี้ก็ได้ออมเล็ตไปกินนะคะแง่คนต่อไปมันคืออะไรเดี๋ยวนะมันมีชื่อบอกไหมอ่ะเราต้องไปที่เตาอบนะมันคือสเต็กเหรอ เนี่ยกล่องวัตถุดิบมาอีกแล้วนะคะ เราแล้วเราก็ได้เอ่อวัตถุดิบมานะคะทุกคนเราต้องไปที่เอ่อเตาอบนะคืออันนี้ป่ะเนี่ยทุกคนอ๋อ butter cookie มองยังไงเป็นสเต็กเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอเคเราต้องทำ butter cookie นะเพราะว่าลูกค้าคนต่อไป อยากกินเป็นคุกกี้เนยนะคะมันคือคุกกี้เนย แล้วทันจิโร่ก็ทำการอบเรียบร้อยอ่ะไปเอาไปขายให้กับลูกค้านะฟึบเอาเฮ้ยเดี๋ยวเข้าอะไรมาเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวบอสแดดเข้าผิดเข้าผิดโอเค เนี่ยลูกค้าก็จะมารับคุกกี้ไปนะคะคนต่อไปอยากกินอะไรเนี่ยไข่ออมเล็ตนะคะอ๋อนี่ไงทุกคนเราสามารถดูได้นะว่าตอนนี้เราสามารถทำอะไรขายให้กับลูกค้าได้แล้วบ้างตอนนี้ทันจิโร่สามารถทำขนมปังทำไข่ออมเล็ตแล้วก็ทำคุกกี้เนยสามอย่างเท่านั้นให้กับลูกค้าได้นะโอเคเอาล่ะทุกคนก็คือจะบอกว่าอ่าวันนี้นะทันจิโร่ก็ขอมาขายกับข้าวให้ดูกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันในครั้งหน้าทันจิโร่จะมาเล่นแบบอะไรก็ต้องคอยติดตามมาดูด้วยนะหรืออยากให้ทันจิโร่มาเล่นกับเนซุโกะก็ได้นะคะก็คอมเมนต์บอกกันมาอ่าวันนี้ทันจิโร่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอกลับไปเป็นนักล่าอสูรเหมือนเดิมดีกว่าไหมอ่ะหรือว่าทันจิโร่อาจจะติดใจกับการเอ่อเป็นพ่อครัวก็ได้นะจะบอกว่า map นี้สนุกมากเลยนะคะเป็น map ใหม่ในเกม Roblox แบบว่าเล่นเพลินทีเดียวนะทุกคนมันยังมีอาหารให้เราทำอีกเยอะแยะเลยนะแต่ว่าทันจิโร่ขอทำเท่านี้ก่อนละกันอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ ลูกค้าคนต่อไป ออมเล็ตอย่างนั้นเหรอเรามีวัตถุดิบไหมอ๋อมีนะคะมาเลยทันจิโร่เห็นแล้วก็หิวเหมือนกันนะคะเนี่ยเรียบร้อย จัดไปเลยลูกค้าอ่าอร่อยใช่ไหมล่ะเห็นลูกค้าอร่อยทันจิโร่ก็ดีใจ